สวัสดีค่ะ แม่ก้อยมาอีกแล้วนะคะ ในกินกับก้อยค่ะ วันนี้แม่ก้อยจะพาทุกคนมาชิมปลากระป๋องทั้ง 6 ชนิดนี้เลย ก็เป็นเมนูที่ใครหลายๆคนนะคะ ก็คงจะชอบหรือไม่ชอบ เพราะว่าเป็นเมนูที่ทุกๆบ้านก็มีถูกไหมปลากระป๋องทุกบ้านก็มีนั่นแหละ เรามาเริ่มกันเลยค่ะปลากระป๋อง 6 อย่างนี้เรามาชิมไปด้วยกันค่ะ ว่าจะเป็นยังไงนะ ก็อันดับแรกเลยค่ะ ตัวนี้เป็นปลากระป๋องตาอายำปลาซาดีนในซอสมะเขือเทศจ้า ตัวต่อไปเป็น สามแม่ครัวค่ะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นซีอะไรนะ ตราซีเชฟซุปเปอร์ซีเชฟจ้า แล้วก็นี่ปลากระป๋องปุ้มปุ้ยรสเข้มข้น อันดับเกือบสุดท้ายและต่อไปเป็นปลาแมคโคเรลคือปลาโรซา นะคะ และก็อันดับสุดท้ายเป็นปลาซาดีนในซอสมะเขือเทศตามงกุฎทะเลจ้า ทั้งหมดนี้นะคะเป็น 6 ชนิดที่แม่ก้อยเลือกมาว่าทานบ่อย หมายถึงว่าแม่ก้อยเคยทานนะ ส่วนเพื่อนๆเคยทานรสชาติไหน อันนั้นก็แนะนำกันได้นะคะ แล้วก็ที่เน้นก็คือว่าเน้นให้มันมีที่เปิดทั้งหมดเลย เพราะว่า ไม่มีความสามารถในการเปิดเนาะ ถ้ายังไงเราไปลองชิมอันแรกกันเลยค่ะ ตัวนี้เป็น อายำปลาซาดีนในซอสมะเขือเทศค่ะ ตัวนี้ฝาปิดเขาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ น่าจะเปิดง่ายอยู่หรอก ง่ายวะสั้นก็ง่ายอยู่นั่นแหละ นี่ค่ะ เปิดออกมาเขาก็จะเป็นน้ำเยี่ยงนี้เลย นี่นะคะ อันนี้น้ำของเขาเนาะ นี่ ก็จะเป็นน้ำปลายำในซอสมะเขือเทศจ้า แล้วก็ ขอดูเนื้อปลาข้างในของเขานะคะ นี่เลย ก็จะเป็นปลาชิ้นใหญ่ๆ ดูสิ ชิ้นเขาใหญ่นะ มี 1 2 4 ชิ้น 1 2 3 4 ชิ้นกับชิ้นนี้ใช่ไหมคะ นี่ค่ะ แล้วแม่ก็จะชิมให้ดูเนาะ นี่เลย อร่อย และในน้ำซอสของเขาค่ะก็จะเป็นสีประมาณนี้ ละมุนนัว ผ่านไป อันนี้จะได้รสชาติของปลาซาดีน มีซอสมะเขือเทศเหมือนที่เขาบอกไปเลยค่ะ ได้ ตัวต่อไปนะคะเป็น สามแม่ครัวคู่ครัวไทย นี่แต่ว่าน่ารักอะด้วยความที่มีฝาเปิดเป็นสีแดงตรงนี้ด้วยกระจุกสีแดงน่ารักเชียว ได้นะเนี่ยได้ใจแม่ครัวได้ใจแม่ครัวอย่างแม่ก้อยเลยนะเนี่ยได้เป็นกิมมิคเล็กๆนี่ค่ะปลากระป๋องตาสามแม่ครัว โบกันเด้ <laughs> นี่เลยเปิดออกมานะคะน้ำข้างในเขาก็จะเป็นสีประมาณนี้แต่ ข้อที่แม่ก้อยคือ เรียนรู้มานิดนึงคือว่าตาสามแม่ครัวค่ะน้ำเขาก็จะไม่ค่อยเข้มข้นสีเขาจะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ เนี่ยเห็นนะ น้ำเขาจะรู้สึกแบบ จะได้รสชาติของความเป็นมะเขือเทศน้อยกว่าตัวอายำนะแต่ว่าความมันเป็นความเห็นส่วนตัวของแม่ก้อยเนาะ ไม่ว่ากันเนอะขอดูเนื้อปลาหน่อยค่ะ เนื้อปลาเขาก็จะเป็นเช่นนี้มันจะมีประมาณ2ชิ้น2ชิ้นนะคะแต่ว่าจะเป็นเนื้อปลาแบบ ตัวใหญ่ๆอ่ะมันถึงจะเป็นตัวใหญ่เลยเห็นไหม สามแม่ครัวนะคะเดี๋ยวจะชิม ตัวนี้ อร่อยเหมือนกัน แต่มีความนัว จริงๆนะ ปกติถ้ายำปลากระป๋องอ่ะ แม่ก้อยก็จะใส่สามแม่ครัวนี่แหละ อร่อยเหมือนกัน ตัวต่อไปเป็น ซุปเปอร์ซีเชฟปลาฟาดิน เขาเปิดง่ายแบบเนี้ย นะคะแล้วก็ อันนี้เป็นน้ำของซุปเปอร์ซีเชฟนะคะน้ำเขาก็จะเป็นมีน้ำความเป็นน้ำมันค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็ น้ำไม่ค่อยมีแล้วโอ้ปลาหกออกมาแล้ว นี่ค่ะนี่เป็นส่วนประกอบของน้ำของเขาเนาะตัวนี้น้ำจะค่อนข้างน้อยนะเทออกมาแล้วอ่ะ จะมีความหนืดมากกว่า2ชนิดที่ผ่านมาเนาะ แล้วก็ตัวเนื้อปลาค่ะข้างในจะเป็น3ชิ้นจะเป็น2ชิ้นใหญ่แล้วก็จะเป็นอีก1ชิ้นเล็กเนาะ ดู จริงๆมันต้องเทแบบเทออกมาไม่ให้มันพังอ่ะจะได้รู้ว่าเนื้อปลาแต่ละชนิดมันเป็นยังไงใช่ป่ะ โอ้อันนี้ปลาตัวใหญ่อ่ะ โอ้ของเขาใหญ่ พูดตรงๆเลยว่า ซีซูเปอร์ซีเชฟก็สมชื่อเขานะคะเพราะว่าก็จะใหญ่กว่าสามแม่ครัวเนาะ ขอบคุณครับ มีความรสเพิ่มนิดหน่อย อันนี้ก็คือจะได้รสชาติแบบความเป็นธรรมชาติ เลย นะคะ จะได้แบบว่า เนื้อปลาเต็มคำ ความเป็นปลาและความเป็นธรรมชาติก็ยังอยู่ พูดไม่รู้เรื่อง อันนี้ชอบซูเปอร์ซีเชฟตรงที่ว่า เนื้อใหญ่ เต็มคำ เนื้อใหญ่เต็มคำ แต่รสชาติ แต่น้ำเขามีความหนืดนะน้ำเขาจะมีความหนืดกว่าสามแม่ครัวกับอายำ อันนี้มีความเป็นปลาอยู่ เยอะนะคะแล้วก็ ตัวต่อไปเป็น ปุ้มปุ้ยปลาแมคโครเรลในซอสมะเขือเทศรสเข้มข้นตาปุ้มปุ้ยอันนี้คือรู้จักมานานแล้วอ่ะมีความรู้สึกว่าตั้งแต่เด็กๆเกิดมาแล้วจะกินแต่ตาปุ้มปุ้ย จนมีญาติชื่อปุ้มปุ้ยด้วยนะเพราะว่าสมัยนั้นน่ะเนาะมันไม่ออกแล้วมั้งดูอาการแล้วคงไม่ออกแล้วค่ะนี่ค่ะเขามีรูปมาให้ดูด้วยนะคะ จะเทน้ำให้ดูเนาะ น้ำเขาก็จะมีความข้นคลักและน้ำเยอะพอสมควรจ้ะ เทน้ำได้เยอะกว่าตัวอื่นนะบอกเลย ปุ้มปุ้ย <laughs> ทำไมเธอได้เทน้ำได้เยอะกว่าของคนอื่นเขาอะ เข้มข้นจริงเพราะตั้งแต่ชิมมา3ตัวนี้ ตัวปุ้มปุ้ยเค็มกว่า <laughs> ปุ้มปุ้ยเค็มแต่นัวนะคะพอไปกินกับข้าวน่าจะนัวมาก แล้วตัวนี้จะเป็น ขอฉีกออกก่อน นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อปลาของเขานะคะอาจจะ ถ้าเทียบกับซูเปอร์ซีเชฟแล้วเราก็ นะ ซูเปอร์ซีเชฟยังเต็มแน่นแต่อันนี้คือน้ำเยอะเด้อ น้ำเยอะแต่เข้มข้นค่ะน้ำเขาเข้มข้น อร่อยแล้วก็ ปลาเนื้อปลาเขามี3ชิ้นนะคะรสชาติจะเข้มข้นจริงๆก็คือจะเค็มกว่าคนอื่นนิดนึงนี่ค่ะตัวนี้เนื้อปลาของ ปุ้มปุ้ยจะเป็นประมาณนี้นะคะตามสไตล์ของเขาแหละอ่ะ ปุ้มปุ้ยเหรอ ปุ้มปุ้ยจะมีความ มีความรู้สึกว่าปุ้ยๆน่ะ น้ำเขาเข้มข้นเค็มแล้วก็ ตัวเนื้อปลาเขาอะ จะแบบว่าเหมือน ปลาที่เขาอบมาแล้วอะไม่แน่ใจนะเนื้อปลาเขาจะแห้งๆไม่ได้ชุ่มฉ่ำอะไรขนาดนั้น ส่วนตัวต่อไปค่ะเป็น กระเด็นกระดอน ตัวนี้เป็นโรซ่าค่ะ โรซ่า ดูน้ำกันเลยค่ะ อันนี้จะมีความเป็นแบบสีสันสดใส เดี๋ยว สีสันสดใสกับคนอื่นเขาน้ำก็ได้ปริมาณที่ เยอะพอสมควรโรซ่าตัวนี้แม่ก็ชอบเอาไปทำน้ำขนมจีนเด้อ กิน อันนี้จะออก มีรสชาติหวาน มีกลิ่นซอสมะเขือเทศเหมือนกับ กลิ่นพิซซ่า มันจะมีติ่งแบบความเป็นเหมือนอันนี้คิดเองนะคะคือรสชาติทั้งหมดคือแม่ก้อยให้ความรู้สึกของแม่ก้อยเองนะคะคือมันไม่ติ่งเหมือนกับรสชาติของพิซซ่านะแล้วก็ ตัวเนื้อปลาด้านในของเขาค่ะ จะว้า ขอไป เนี่ยค่ะตักออกมาแล้ว1ชิ้น ขอชิมชิ้นเล็กได้ไหมอ่ะ มี2ชิ้นค่ะไม่ใช่3ชิ้น มี2ชิ้นครึ่งแต่ตัวเขาก็ใหญ่อยู่ค่ะ ชิมเข้าไป ตัวนี้โรซ่า ทั้งหมดที่ชิมมาโรซ่าจะออกหวาน กว่า สี่กระป๋องแรกนะคะ แล้วก็ มันมีความเป็นแบบ กลิ่นมะเขือเทศกลิ่น ซอสมะเขือเทศตีขึ้นมาเยอะกว่า ที่อื่นเจ้าอื่น อันดับสุดท้ายค่ะ เป็นตามงกุฎทะเลค่ะ อันนี้แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่แม่ก้อยไม่ค่อยได้ชิมนะแต่ก็ มีให้ชิมอยู่บ้าง นี่ค่ะ โอ้ย โอ้ย เข้าไปแล้วแหละไม่เป็นไรหรอก นี่ค่ะเทน้ำให้ดูเนาะตัวนี้เป็นมงกุฎทะเลค่ะ น้ำเขาก็จะ อ๋ออันนี้น้ำจะน้อยเหมือนกัน ตามมงกุฎทะเลเขาอัด เนื้อมาให้เยอะพอสมควรเด้อ รสชาติเขาจะมีกลิ่นแบบ มันกินทะเลทะเลอยู่นิดนึงค่ะ แล้วก็ข้างในนะคะจะมี3ชิ้น นี่เห็นไหม เราเอามาให้ดูจะเป็นปลา3ชิ้นอย่างนี้ นี่อันนี้ปลาเขาตัวใหญ่ อันนี้แม่ก็จะชิมเนื้อเนาะ ตัวนี้ จะมีกลิ่นทะเลเข้ามานิดนึง นิดนึง เฮ้ย นะคะแล้วก็จะมาตัดสินกันนะ ว่า เราชอบตัวไหนนี่ตัวนี้ เป็นปลากระป๋องตาอายำนะคะ เต็มอะเต็มมากเขาบอกว่าให้มาปริมาณ ทั้งหมดนะ155 กรัมแล้วก็มีเนื้อปลาอยู่93 กรัม แต่แม่ก้อยกินไปแล้วเนาะชิ้นหนึ่งเนาะ เนื้อปลาเขาเต็มนะ เนี่ยเนื้อปลาเขาจะเป็นทรงนี้มันเห็นไหมคะ ส่วนสามแม่ครัวค่ะ เนื้อปลาเขาจะค่อนข้าง ไม่รู้ดิเรามีความรู้สึกว่าสามแม่ครัวแหละเป็น ปลากระป๋องที่ ทำน้ำของจีนอร่อยนะนี่รสชาติเนื้อปลาเขาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะอันนี้เป็นซีเชฟค่ะซีเชฟเขาให้มาเต็ม3ชิ้นแล้วจะบอกว่าซีเชฟอ่ะเขาจะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งคือเนื้อปลาเขาจะมายังไงเขาก็จะอยู่สภาพ แบบนั้นตลอดเวลาส่วนปุ้มปุ้ยค่ะ <laughs> ก็จะ เนื้อจะเยอะที่สุดนะคะเท่าที่พิสูจน์มาตอนนี้เนาะเนื้อจะเยอะที่สุดแล้วก็เนื้อปลาก็จะเป็นเช่นนี้ค่ะและนี่จะเป็นตัว โรซา เนื้อปลาเขาจะเป็นเยี่ยงนี้ โอเค ค่ะเพื่อนๆคะก็ถ้าถามตัวแม่ก้อยนะตัวแม่ก้อยเองนะตอนนี้นะคะก็คือเป็นคนที่ชอบกิน ถ้ากินแบบเล่นๆกินกับข้าวแล้วยำปลากระป๋องอย่างเงี้ยนะแม่ก้อยก็คือชอบสามแม่ครัวเขาอยู่แล้วแหละสามแม่ครัวเขาทำต้มยำก็อร่อย ใช้ได้นะคะแล้วก็อายำเนี่ยเขาให้แบบว่าเนื้อปลามาเน้นๆเลยตัวนี้ก็ได้ใจไปเลยค่ะอายำเขาได้เนื้อปลาชิ้นใหญ่เห็นไหมดูสิแต่ของสามแม่ครัวเนี่ยค่ะเขาก็จะเป็นเนื้อปลาเขาก็จะเป็นชิ้นเล็กหน่อยแล้วเนื้อก็จะร่วนนิดนึงค่ะแล้วก็เอาไปทำขนมจีนน้ำขนมจีนอร่อยมากเนาะแล้วก็ถ้าเป็น ปุ้มปุ้ยจะเค็มไปนิดนึง แล้วก็โรซ่าเนี่ยค่ะโรซ่าเขาก็จะ เนี่ยเนื้อปลาเขาจะแบบว่าเข้มข้นนิดนึงประมาณนี้แต่ถ้าเป็นตัวมงกุฎทะเลอะค่ะเขาอาจจะเป็นชื่อมงกุฎทะเลก็ได้มั้งเขาจะมีรสชาติของความเป็นเหมือนน้ำทะเลขึ้นมากลิ่นจมูกแม่ก้อยติดความเป็นทะเลขึ้นมาค่ะก็ถ้าเพื่อนๆนะคะกินปลากระป๋องตัวไหนกันอยู่บ้างคะคอมเมนต์บอกแม่ก้อยได้เลยแล้วก็ชอบตัวไหนเป็นพิเศษสำหรับแม่ก้อยนะคะขอเลือก2ตัวในดวงใจเลยนะคะก็คือเป็นซีเล็กกับสามแม่ครัวนี้ค่ะอร่อยในดวงใจส่วนอันดับต่อมาก็จะเป็นนี่เลยค่ะอายำเพราะเขาได้ชิ้นใหญ่ชิ้นโต นี่เลยต่อไปก็จะเป็นโรซ่าปุ้มปุ้ยค่ะ แล้วขอจัดอันดับตัวนี้ไว้ในสุดท้ายนะคะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เป็นความ รู้สึกของแม่ก้อยล้วนๆเลยนะ เพื่อนๆคิดเห็นคิดต่างกันยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วย ชอบรสชาติไหนก็บอกกันด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ก็ลาไปก่อนแล้วขอบคุณนะคะ ที่ดูจนจบคลิปเลย ถ้ายังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ